เฮ้ยยิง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 กระสุนไอ้เปรตเอ้ยมึงเยอะเกินไปเชี่ยอย่านะอย่านะอย่านะเฮ้ยไอ้เปรตเอ้ยอือหือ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 ไอ้เหี้ยมึงหลบแล้วนะกูหลบแล้วนะไอ้เหี้ยโอ้โหกูหลบแล้ว
เหลือใต้หมอนยามน้องซบหน้าแนบนอนฟังเสียงหัวใจพี่สิแต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้และแม้ don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
เอาล่ะหนุ่มสาวทั้งหลายอยู่ในเกมศพเดินได้อีกครั้งเกมแม่งด่านนี้มันโคตรทรมานเลยไอ้เหี้ยมึงอย่าดิอืมกระสุนก็ให้แค่นี้ด่านแม่งก็ซอกแซกซีซ่าเหลือเกินอย่าดิเปรตเอ้ยตายก็ลงหลุมเลยไอ้เหี้ยอืมมึงเล่นมึงเล็งปืนอะไรอืมกูฟาร์มปืนมาขนาดนี้ไม่ผ่านกูไม่รู้จะว่าไงละตีหน่อยขอตีหน่อยขอตีหน่อยเฮ้ยยิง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 กระสุนไอ้เปรตเอ้ยมึงเยอะเกินไปไอ้เหี้ยกระสุนแม่งก็โหลดช้าโอ้โหมึงจะเยอะเกินไปไหนวะกูจะไปตามหาลูกเมแกนไอ้เปรตเอ้ยพอมึงตายไปแล้วมึงก็ลงหลุมไปซะอีกไอ้เหี้ยเยอะเกินไปเยอะเกินไปด่านนี้แม่งก็ที่หลบโอ้โหแต่ให้กูหลบโอ้โหรถไฟเนาะอืมอืมอืมกูหยิบลูกซองมาแล้วหลบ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 เชี่ยหลบเชี่ยเชี่ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เปรตเอ้ยไม่งมึงเข้าใจไหมถ้ากูยิงโดยที่มันไม่เล็งให้มันก็ไม่โดนถ้ามันเล็งมันก็ยิงโดนเอ้ยเหลือสิบสองเอาให้มันรู้กันวะอีกสิบสองอันมันจะผ่านไหม มาไอสัตว์ให้มันรู้กัน ถ้าด่านนี้ไม่ผ่านกูจะไปฟาร์มปืนใหม่ อืม มา เนี่ยต้องเล็งก็ได้ปะ กระสุนกระสุนโอ้กูไม่ไปแล้ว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  อือหือ โอ้โหไอ้ เยอะไปไหม เยอะไปไอ้เหี้ยเยอะไปพวกมึงเยอะไป พวกมึงเยอะเกินไปว่ะกระสุนกูก็หมดอือหือ กูต้องหลบอย่างเดียวละกูต้องหลบอย่างเดียวละ หลบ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  หลบ เชี่ยอย่าอย่าอู้อู้ เชี่ยอย่านะอย่านะอย่านะ เฮ้ยไอ้เปรตเอ้ย มึงปีนรถไฟไม่ได้ไงวะ มึงปีนรถไฟไม่ได้หรือไง เฮ้ยเจมึงปีนรถไฟไม่ได้ได้ไงไอ้เหี้ย โอ้โห มึงพวกมึงก็เยอะเกินไป ไอ้เหี้ยกูไม่น่าลูกซองนี้มาเลย อือหือ คิดผิดมาหันที่เอาลูกซองนี้มา อย่า อือหือ นัดเดียวไม่ตาย damage ยี่สิบอือหือ ระเบิดไม่แถมให้ อือหือ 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 อือหืออือหือไอ้เหี้ยมึงหลบแล้วนะกูหลบแล้วนะไอ้เหี้ยโอ้โหกูหลบแล้ว ด่านนี้กูไม่เคยผ่านถึงหนึ่งพันเมตรเลยอ่ะ ด่านนี้กูไม่เคยถึงหนึ่งพันเมตรเลย ถึงนี่นะสองพันเมตรแล้ว และแบบถึงหนึ่งพันเมตรกูไม่พ้นเลยอ่ะไอ้เหี้ยข้างหน้าแม่งเยอะชิบหาย ลูกซองห้าดาวแม่งก็เบาชิบหายกูไปฟาร์มมาตั้งนาน โอ้โห พวกมึงเยอะกันเกินไป เยอะเกินไปไหม อือหือ เฮ้ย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  อือหือ กระสุนลูกซองหมด มึงเล็งดีๆหน่อยดิเจมส์ โอ้โอ้ตาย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  ไอ้เหี้ย เออเก้าร้อยเมตรแล้วเก้าร้อยเมตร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  ในที่สุด กระสุนสี่นัดกูรอดไหมเนี่ย ขอให้รอด โอ้ยโอ้ย reload ก่อน load ก่อน load ก่อน โหลดก่อนโหลดก่อนโหลดก่อน อือหือยิงผิด เออ สวยงาม ห้าร้อยแล้ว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  เออนั่นแหละ เอออีกสี่ร้อยอีกสี่ร้อยเจมอีกสี่ร้อยอีกสี่ร้อยสามร้อย เจมอีกนิดเดียวสามร้อยสามร้อยสองร้อย สองร้อย เจมแข็งใจไว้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 เจมเจมเจมแข็งใจแข็งใจ แข็งใจอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว Yes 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 ห้าวัน ห้าวันของกู ในที่สุดมันก็ผ่าน ในที่สุดในที่สุดถึงแม้จะได้ดาวเดียวกูก็ไม่สน เพราะตอนที่กูไปเล่นรอบนอก และกูไม่ได้ลงคลิปนี้มันก็ดาวเดียวอยู่แล้ว อันสุดท้าย ไป เหลือแค่สี่พลังงาน อืม จบด้วยด่านนี้แหละ กูจะจบด้วยด่านนี้ในการปิดคลิป อืมก็ลูกซองปั๊มมาเถอะไอ้เหี้ยลูกซอง ออโต้แม่งกากมาก เอ เอส อาร์ แม่งกากมากถ้ากูจำชื่อถูกนะ ไปไกลดิไอ้เหี้ยอือหือ กระสุนไม่มี กระสุนไม่มี โอ้โหกระสุนฝั่งนู้น อือหือกระสุนฝั่งนู้น มาดีมาดีกูซอกแซกซิซัด ไอตัวนี้กูไม่แน่ใจไอตัวนี้โอ้ไอเหี้ยจำสแกร์ เฮ้ยกระสุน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  โอเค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  เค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  อืม โอเค ของนัด อืม กระสุนด้านหน้ากระสุนด้านหน้ากระสุนด้านหน้า เออ กูมาเครียดอะไรกับเกมนี้วะ นี่ปืนพกขั้นสี่นะเฮ้ย นี่ปืนพกขั้นสี่นะพวกมึงยิงไม่ตายเลยเหรอ เออลูกซองขั้นสาม ลูกซองขั้นสามเอาอยู่ ลูกซองขั้นสาม damage สี่สิบกว่าโอเค ข้างหน้ามึงก็เยอะโคตร โอ้โห กระสุนหมด กระสุนหมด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  ไฟ เชี่ยเอ้ยเชี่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 ย เยอะเกินเยอะเกินกระสุนอยู่ไหน กระสุนอยู่ไหนกระสุนอยู่ไหนกระสุนอยู่ไหนกระสุนกระสุน กระสุนอยู่ไหนกระสุนอยู่ไหนกระสุนอยู่ไหน แอร์ไฟไหนแอร์ไฟไหนแอร์ตอมไหนแอร์ตอมไหน มึงอย่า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 พวกมึงอย่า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 อย่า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  please อย่าอย่าขอร้องขอร้อง เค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  โอ้เยอะไป เยอะไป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  มีวิ่งอีกมีตัววิ่งอีกอือหือ มีตัววิ่งอีก เสียใจด้วยนะจ๊ะ สามร้อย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 เจมสามร้อยสามร้อย สามร้อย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  สองร้อย แข็งใจไว้เจมแข็งใจไว้แข็งใจไว้ แข็งใจไว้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  ร้อยหนึ่ง อืมอืมอืมสี่สิบ สามสิบยี่สิบเม็ดหนึ่งเออในที่สุด
Okay's a strong word. We're alive. It's quiet out now. I'll try and steal a car on the road. Make that misspent youth worthwhile.
Just be safe. Please.
Yeah.
ในที่สุด ในที่สุด